ค่ะ กลับมาเจอกันใน Channel Tarot Ho 99 นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องราวความรักให้กับชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤศจิกายนถึง 15 ธันวาคม ผลการทำนายนี้จะครอบคลุมตั้งแต่ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม 2563 นะคะ ต้องบอกก่อนนะว่าการทำนายนี้เป็นการทำนายโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง สถานการณ์เหตุการณ์อาจจะสลับกันเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อย่าอินจนเกินไป เพราะนี่ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง บางทีมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตคุณเลยก็ได้นะคะ ให้ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะ อย่าซีเรียสจนเกินไป เรามาเริ่มดูกันเลยว่าชาวราศีพิจิกสำหรับคนโสด ชีวิตความรักของคุณเป็นยังไงบ้าง ไหนดูซิว่าชีวิตความรักของคุณเป็นยังไงบ้างสำหรับคนโสดนะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกช่วงนี้ขึ้นมาเป็น10ดาบเลย Knight of Wands คุณไม่เปิดรับใคร คุณไม่โอเค คุณไม่ต้อนรับใครในช่วงนี้ เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยสองดาบน่าจะมีปัญหาทั้งเรื่องงานเรื่องเงินให้เครียดพอสมควรแล้ว คุณก็เลยไม่ยอมที่จะเปิดรับใครเข้ามา เพราะกลัวว่าตัวเองจะไปเป็นภาระเขา แล้วก็กลัวว่าเขาจะมาเป็นภาระให้กับตัวเองในเรื่องของหัวใจ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใคร แต่ถ้าถามว่ามันจะมีใครเข้ามาไหม ช่วงนี้ถ้ายังโสดก็ยังต้องโสดกันยาวๆต่อไปก่อนนะคะสำหรับคนโสดชาวราศีพิจิกยังไม่ได้มีใครเข้ามานะ และต่อให้ เขาเรียกว่าไงอะมีคนเข้ามาคุยจริงๆ คุณก็ไม่เปิดใจอยู่ดี เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ยังโสดกันไปยาวๆไปก่อนนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก คราวนี้เรามาดูให้กับคนที่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิกกันบ้างดีกว่า ว่าคุณเจอเรื่องราวความรักความสัมพันธ์เช่นไรมา ไหนดูซิ ชาวราศีพิจิก The Hangman คุณเครียดอะไรอะที่ผ่านมา คุณน่าจะทุ่มเทใจทุ่มเทกายให้ใครสักคนหนึ่งไปแหละ และทีเนี้ยเขาก็ไม่สามารถตอบกลับความรัก ที่คุณให้อะกลับมาให้คุณได้ และในบางคนชาวราศีพิจิก คุณอาจจะเป็นสายเปย์ด้วยเช่นกัน การที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณอาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คุณพยายามมองข้ามในเรื่องของนิสัยของเขาหรือว่าความเข้ากันไม่ได้ คุณพยายามมองโลกในแง่ดีว่าเขาไม่ได้เข้ามาหลอกหรอก แต่จริงๆแล้วว่าคุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วเขาเข้ามาเพราะหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากตัวคุณ ทั้งๆที่คุณรู้ดีขนาดนั้นอยู่แล้วว่าในอดีตที่ผ่านมา คุณก็พยายามดันทุรังให้ความรักมันไปต่อ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันไปต่อไม่ได้เพราะเหมือนการปรบมือข้างเดียว คุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวแต่เขาไม่ได้พยายามกับคุณ กลายเป็นว่าคุณเหนื่อยที่จะพยายาม คุณก็เลยหยุด คุณหลอกตัวเองมาพอแล้วในอดีตที่ผ่านมา คุณก็เลยหยุดแล้วก็เฝ้ามองว่าเขาจะทำอะไรเพื่อคุณบ้างไหม แต่การลองใจของคุณมันกลายเป็นว่าเขาก็หยุดเช่นกัน และสภาวะปัจจุบันการที่คุณหยุดความสัมพันธ์นั้นไว้หรือฟรีซความสัมพันธ์นั้นไว้ มันทำให้คุณรู้สึกโล่งใจแล้วก็กลับมาเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าการที่คุณได้รู้อยู่แล้วว่ามันดันทุลังไปมันก็เท่านั้นน่ะ คุณก็เลยกลับมาเป็นตัวของตัวเอง และพอคุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง คุณก็กลับได้รู้ว่า อ๋อ ที่เขาตอบรับเราไม่ได้อะเพราะเขามีคนของเขาอยู่แล้ว เขาคุยสองคนมาควบคู่ระหว่างคุยกับคุณแล้วก็คุยกับคนนั้น หรือบางทีเขาก็อาจจะมีคนเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว แล้วคนที่ เขาคนนั้นรู้สึกนะอาจจะเป็นเพื่อนหรือคนใกล้ชิดเขา มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเอาชนะคนคนนั้นไม่ได้เลย คุณเลยเลือกที่จะยอมแพ้แต่ยังคุยกันต่อไป คราวนี้เรามาดูความรักความรู้สึกของชาวราศีพิจิกกับคนคนนั้นกันค่ะ ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงต่อกันแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหน ไหนดูของชาวราศีพิจิกก่อนนะว่าคุณรู้สึกยังไง The Tower หลังจากที่คุณได้รู้ว่าเขามีคนคุยหรือว่าคนที่เขาให้ใจเนี่ย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันพังทลายลง มันพังนะเดี๋ยวนั้นนะจริงๆใจคุณนะตอนแรกมันยังมีความหวัง แต่พอคุณได้รู้คุณรู้สึกว่ามันพังแล้วความสัมพันธ์นี้ เพราะเขาก็ไม่ได้พยายาม คุณก็เลือกที่จะเทเขาแล้ว คุณไม่เอาเขาแล้วค่ะ เพียงแค่ตอนนี้คุณยัง move on ไปไม่ได้ คุณยังพะว้าพะวงถึงเขาอยู่ แต่ก็เพียงแค่ไม่พยายามถึงเขาแล้ว ไม่พยายามมากพอที่จะให้เขากลับมาแล้ว ส่วนเขาคนนั้นนะคะ เขายังทำเหมือนเราไม่เคยทะเลาะกัน หรือเราไม่เคยมีประเด็นปัญหาอะไรกัน เขายังพยายามที่จะกลับมาคุยกับคุณค่ะ เพราะไพ่ใบเดิมขึ้นมาเลย6เหรียญ เพราะเขาคิดว่าคุณยังช่วยเหลืออะไรบางอย่างให้แก่เขาได้ โดยเฉพาะเรื่องเงิน หรือคาดหวังอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องผลประโยชน์ที่คุณจะให้ได้ เขาเลยคิดว่าการคุยกับคุณต่อไปมันยังมีผลดีกับเขา และเขาคิดว่าการงอนของคุณน่ะเดี๋ยวไม่นานก็กลับมาดี The World เขาช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เขาพยายามทำตัวดีกับคุณมากเป็นพิเศษเลย เพราะว่าเขารู้แล้วว่าคุณพยายามที่จะถอยหนีเขา แต่เขาไม่อยากให้คุณหนีไปไหน แต่ถ้าถามว่าเขาเปิดรับคุณหรือเปล่า ในสถานะคนรัก ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ใบนี้ใต้สำรับ เขามั่นใจในตัวเองอยู่แล้วว่าเขาไม่เลือกคุณ คราวนี้เรามาดูไพ่ปิดสรุปให้กับชาวราศีพิจิกกันค่ะ ไพ่ปิดสรุปของชาวราศีพิจิกนะ Temperance สุดท้ายความใจอ่อนคุณเองจะทำให้คุณทั้งคู่ได้กลับมาคุยกัน แต่คุยกันในสถานะของเพื่อน คุณจะมีความสำคัญกับเขาในรูปแบบเท่าเทียมกับคนอื่นๆเลย ไม่ได้พิเศษไปกว่าคนอื่นเลย คืออยู่ในรูปแบบของเพื่อน แต่ถ้าถามว่า happy ไหม happy เขาจะเอาใจคุณมากกว่าเดิม แต่มันเป็นเพราะว่า เขาต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้จะยังวนลูปเดิมให้ระวังความใจอ่อนของตัวเองจะทำให้คุณเนี่ยกลับไปวิ่งไล่ตามเขาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เรามาดูคำแนะนำจากไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกกันค่ะ ไพ่บอกความสัมพันธ์นี้มันไม่เคยชัดเจนเลย มีแต่คุณคนเดียวที่ให้ทั้งใจให้ทั้งเงินด้วยนะบางคนเนี่ย เพราะฉะนั้นไพ่บอกว่าคุณเอาเปรียบ คุณโดนเอาเปรียบอยู่ฝ่ายเดียวอ่ะ ร้องไห้ก็ร้องไห้อยู่คนเดียว เขาไม่ได้มาร้องไห้กับคุณด้วยนะ เขาไม่ได้มาเสียใจกับคุณด้วยนะ เพราะฉะนั้นให้มาคิดดูดีๆว่าความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้จริงๆหรือเปล่า หรือเขาหยิบยื่นให้เพียงแค่ความหวัง มันไม่ใช่ความชัดเจน มันไม่ใช่ความจริง เพราะฉะนั้น เขย่าตัวเองสัก 2-3 ที ปลุกตัวเองให้ตื่นมองดูโลกแห่งความเป็นจริงได้แล้วว่า เราควรหยิบยื่นอะไรให้กับเขาได้บ้าง ให้แค่ความเป็นเพื่อนไหม หรือว่ายังให้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่ผ่านมา คุณก็ลองคิดเอานะคะสำหรับชาวราศีพิจิก จบไปแล้วสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ อย่าลืมเขย่าตัวเองให้ตื่น ตื่นมาดูความเป็นจริงด้วยนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย